ไปซื้ออะไรมา เอาคือบ่ซื้อขนมอิหยังเนี่ย มันคืออะไร ฮะ
ดินปั้น
ดินปั้น มันคืออิหยังวะ น้องมาดา ทำไมไม่ซื้อขนม ฮะ โอ้ไปซื้ออิหยังมาเนี่ยวะ
เอาเอา
ปูเบิง
ยังมาเล่นตาครับเฮียนนั่นน่ะ
มันบ่ซื้อขนม
ฮะ
เอามาเฮ็ด
หุ้ย
เอามาเล่น
หยัง
น้ำอุอิชิ
ยัง
เอามาเฮ็ดหยังบัว
น้ำอุอิชิ
อันนี้อันซื้อมาแล้วเอามาให้หยังซื้อมาใช้เฮียนเลย
ก็อยากจะเอามาเล่น
หูจักเมียนบ่ละบัดนี้ ฮะ
ที่เมียน
เมียนบอ
ไอ้เก้าเมียน
เล่นแล้วก็ต้องเก็บ อ่ะ มาดา
เอาของไอ้เก้า
เอากินวะเนี่ย พ่อกินเด้
ของไอ้เก้า
เอาเตะ มันคืออหย่าง
อีแบบตัวยาวเหียน เดินใส่
แม่ด่าแล้ว
ใส่ซาตู้ซาไซไว้ดี
แม่ด่าอีกแล้ว
ว่าซื้อนั่นซื้อนี่
อหย่างเนี่ย
เห็นปะ
เฮ้ย ไม่สวยเลย
บ่ใจจัง
เฮ็ดไหมเฮ็ดสวยๆเฮ็ดสวยๆนะ
ตอนนี้จะเอาตัวสวย
เอาสวยๆเลย
ใจเยอะๆ
ใส่เยอะๆเลย
ใจเยอะๆมันต้องสวยๆงามๆนะ
สวยไหม
เจ้า
โอ้ยบ่สวย บ่สวยแล้ว
เฮ็ดจังไงอ่ะ
พ่อเฮ็ดบ่เปลี่ยน ไปก่อน